สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พบกับครูแอนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียน 2.20 ค่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือขึ้นมาค่ะ เปิดหน้า 137 ค่ะ เล่มสีม่วงนะคะ เตรียมดินสอขึ้นมาด้วยนะคะ นักเรียนไปดูที่พัฒนาความรู้ค่ะ จากรูปภาพค่ะ ในรูปภาพจะมีผลไม้วางอยู่ในถาดเห็นไหมคะ มีอะไรบ้างคะนักเรียน มีมะม่วงใช่ไหมคะ มะม่วงสีเขียวก็คือมะม่วงดิบใช่ไหมคะ มะม่วงสีเหลืองก็คือมะม่วงสุก มีอะไรอีกคะ แอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว มีกล้วย มีชมพู่ มีสับปะรด แล้วก็แก้วมังกรใช่ไหมคะ เราจะมาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาจากรูปภาพค่ะ จากภาพช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาและเขียนประโยคสัญลักษณ์ โจทย์ปัญหาต้องมีส่วนที่โจทย์ถามและส่วนที่โจทย์บอก อย่างเช่นตัวอย่างที่ 1 ค่ะ เราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้ มีมะม่วงดิบ 50 ผล มะม่วงสุก 20 ผล มีมะม่วงทั้งหมดกี่ผล เห็นไหมคะ โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามว่ามีมะม่วงทั้งหมดกี่ผล โจทย์บอกอะไร เราก็เอามาจากรูปภาพก็คือ มีมะม่วงดิบ 50 ผล มะม่วงสุก 20 ผล ประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะได้ก็คือ 50 บวก 20 เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ จากรูปภาพเรายังสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้อีก อย่างเช่น มีแอปเปิลเขียว 64 แพ็ค แอปเปิลแดง 56 แพ็ค มีแอปเปิลเขียวมากกว่าแอปเปิลแดงกี่แพ็ค เห็นไหมคะ เป็นการเปรียบเทียบว่าแอปเปิลเขียวมากกว่าแอปเปิลแดงกี่แพ็ค ก็เป็นวิธีอะไรคะ วิธีลบใช่ไหมคะ แล้วโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่ามีแอปเปิลเขียวมากกว่าแอปเปิลแดงกี่แพ็ค แล้วโจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่ามีแอปเปิลเขียว 64 แพ็ค แอปเปิลแดง 56 แพ็ค ประโยคสัญลักษณ์ที่จะได้ก็คือ 64 ลบ 56 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ อีกรูปหน้าต่อไปค่ะ เรามาดูที่รูปภาพค่ะ ในรูปภาพจะมีมังคุดใช่ไหมคะ เขาบอกว่ามังคุด 3 กิโล 200 บาท อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นเงาะใช่ไหมคะ เงาะ 3 กิโล 100 บาท จากภาพช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาและเขียนประโยคสัญลักษณ์ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ แม่ซื้อมังคุด 3 กิโลกรัมและเงาะ 3 กิโลกรัม แม่ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เรามาแยกส่วนก่อนนะคะ ก็คือโจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามว่าแม่ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่าแม่ซื้อมังคุด 3 กิโลกรัมและเงาะ 3 กิโลกรัม มังคุด 3 กิโลกรัมเป็นเงินเท่าไหร่คะ เป็นเงิน 200 บาท เงาะ 3 กิโลกรัมเป็นเงิน 100 บาท เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 200 บวก 100 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ นอกจากนั้นเรายังสามารถสร้างโจทย์ ได้อีกค่ะ ซื้อมังคุด 3 กิโลกรัม จ่ายเงินมากกว่าซื้อเงาะ3 กิโลกรัมอยู่กี่บาท เห็นไหมคะ โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามว่าจ่ายเงินมากกว่าซื้อเงาะกี่บาท แล้วโจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่าซื้อมังคุด 3 กิโลกรัม กับซื้อเงาะ 3 กิโลกรัม ซื้อมังคุด 3 กิโลกรัมก็คือ 200 ใช่ไหมคะ เงาะ 3 กิโลกรัมก็คือ 100 เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 200 ลบ 100 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ซื้อเงาะ 3 กิโลกรัม จ่ายเงินน้อยกว่าซื้อมังคุด 3 กิโลกรัมอยู่กี่บาท โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามว่าถ้าเราซื้อเงาะเนี่ยเราต้องจ่ายเงินน้อยกว่าซื้อมังคุดกี่บาท และโจทย์บอกอะไร โจทย์บอกมาก็คือซื้อเงาะ 3 กิโลกรัมและซื้อมังคุด 3 กิโลกรัม เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 200 ลบ 100 เพราะมังคุด 3 กิโลกรัมเท่ากับ 200 ใช่ไหมคะ และเงาะ 3 กิโลกรัมก็เท่ากับ 100 ค่ะ หน้าต่อไปค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากภาพ พร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนหยิบดินสอขึ้นมาเขียนตามแควนเลยนะคะ ในรูปภาพจะมีแปลงผักใช่ไหมคะนักเรียน มีอะไรบ้างคะ มีคะน้า ผักกาด กะหล่ำปี เรามาสร้างโจทย์ปัญหากันเลยค่ะ ดูรูปภาพก่อนนะคะ ในรูปภาพแต่ละแถวใช่ไหมคะ อย่างเช่นคะน้าแถวที่1ก็จะมีเท่าไหร่คะ มี10ต้นใช่ไหมคะนักเรียน แถวละ10ต้น 4แถวก็เป็น40ใช่ไหมคะ ผักกาดล่ะคะ ผักกาดก็10ต้น มี2แถวก็เป็น20 กะหล่ำปีมี10ต้น 3แถวก็เป็น30 แสดงว่าคะน้าเท่าไหร่คะ คะน้า40 ผักกาดขาว20 กะหล่ำปี30 เราก็มาสร้างโจทย์ปัญหาเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ใบบัวปลูกคะน้า40ต้น ปลูกผักกาดขาว20ต้น ใบบัวปลูกคะน้าและผักกาดขาวทั้งหมดกี่ต้น ประโยคสัญลักษณ์ที่จะได้ก็คือ 40 บวก 20 เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะไม่สร้างตามแควนก็ได้ แต่เพื่อความสะดวกนะคะ ให้ลอกตามคุณครูไปเลยค่ะ เพราะเราจะต้องไปทำแบบฝึกหัดอีกนะคะนักเรียน ถ้าลอกไม่ทันก็เหมือนเดิมนะคะครูแอมบอกให้นักเรียนทำยังไงก่อนคะ กดหยุด stop ก่อนนะคะ อีกข้อหนึ่งค่ะ เรามาสร้างโจทย์ปัญหาการลบ ครูทับทิมปลูกคะน้า 40 ต้น ปลูกกะหล่ำปีน้อยกว่าคะน้า 10 ต้น ครูทับทิมปลูกกะหล่ำปีกี่ต้น เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 40 ลบ 10 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในบทนี้ค่ะ คือการแก้โจทย์ปัญหา ต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอกและส่วนที่โจทย์ถาม นอกจากนี้โจทย์ปัญหาที่สร้างต้องมีความเป็นไปได้ หรืออยู่ในความเป็นจริงด้วยนะคะสำหรับงานวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 89 ถึงหน้า 90 ค่ะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจบทเรียนที่คุณครูสอนวันนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ